สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มการศึกษาการพัฒนาชุดตรวจแบบรวดเร็วโดยใช้โปรตีน NGAL ร่วมกับการใช้อนุภาคทองคำนาโน ในการคัดกรองภาวะไตเสื่อมระยะต้นในเลือดผู้ป่วยครับ กระผมนายดิษฐวัฒน์ศิริศักดิ์ครับ
ดิฉันนางสาวชนัญญารัตน์ธงภักดีค่ะ
ดิฉันนางสาวทิพย์พิมพ์กมลรัตน์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเกี่ยวกับการพัฒนาและการวิจัยของพวกเราค่ะ เริ่มด้วยที่มาและความสำคัญกันเลยค่ะ
ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าความเครียดล้วนส่งผลต่อสุขภาพ และสิ่งที่น่ากังวลคือปัญหาโรคไต ซึ่งเป็นภัยเงียบ การตรวจมาตรฐานในปัจจุบัน เช่น ครีเอตินีนหรือ อีไลซา พบข้อจำกัดคือจะตรวจพบหลังไตเสียหายแล้ว ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง และต้องรอผลนานและมีค่าใช้จ่ายสูง ทำให้ไม่ครอบคลุมกับผู้ที่มีรายได้น้อย เราจึงตั้งคำถามว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราตรวจโรคไตได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น รวดเร็ว และราคาไม่แพง ทีมของเราจึงพัฒนางานวิจัยเรื่องชุดตรวจรวดเร็วโดยใช้โปรตีน NGAL ร่วมกับอนุภาคทองคำนาโนสำหรับคัดกรองภาวะไตเสื่อมระยะต้นในเลือด โดยใช้เทคนิค Lateral Flow Immunoassay ค่ะ
สำหรับการพัฒนางานของเรานะครับ เราได้แบ่งการทดลองเป็น สี่ ชุดหลักๆครับ คือ หนึ่ง ครับ คือการสังเคราะห์อนุภาคทองคำนาโนหลายๆ ขนาด เพื่อหาความเสถียรที่เหมาะสมที่สุดครับ สองครับ คือการคัดเลือกแอนติบอดีจากทั้งหมด ยี่สิบห้า คู่ ซึ่งเราพบว่าแอนติบอดี หนึ่งเจ็ดเก้า และแอนติบอดี เจ็ดแปด เป็นจุดที่จำเพาะที่สุดของเราครับ สาม ครับ คือการปรับค่า sensitivity ของชุดตรวจ โดยเราจะปรับความเข้มข้นของสารต่างๆ ในชุดตรวจให้เหมาะสมที่สุดครับ สี่ ครับ คือการทดสอบกับตัวอย่างจริงทั้งหมด ยี่สิบ ตัวอย่าง พร้อมยืนยันผลด้วยระบบ ELISA ครับ ซึ่งผลลัพธ์จากการพัฒนาของเรานะครับ ผลปรากฏว่าชุดตรวจของเราเนี่ยครับสามารถตรวจหาโปรตีน NGAL ได้ตั้งแต่ความเข้มข้น สามจุดหนึ่งสาม นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ภายในไม่กี่นาที และผลยังสอดคล้องกับ ELISA ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ บริเวณที่ หนึ่ง นะครับ หรือว่าเรียกว่า sample pad บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณจุดหยดตัวอย่างเช่นเลือดน้ำลายหรือปัสสาวะนั่นเองครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นจุดที่สารของเราสัมผัสกับแถบตรวจเป็นจุดแรกครับ โดยส่วนที่ สอง ครับ คือ conjugate pad บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่บรรจุอนุภาคที่เราต้องการจะให้จับกับแอนติบอดีครับ เช่นสำหรับกลุ่มของพวกเราคือการใช้อนุภาคทองคำนาโน ซึ่งบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณที่สีและสารต่างๆ ได้ผสมกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อทำให้เกิดการจับตัวทางเคมีได้ครับในอนาคต ต่อมาครับบริเวณที่ สาม หรือ Nitrocellulose Membrane ครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งที่มีสิ่งที่เรียกว่า Test Line และ Control Line ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ตรึงแอนติบอดีที่เราต้องการในการตรวจสอบทิ้งไว้ครับ และต่อมาครับในบริเวณที่ สี่ หรือ Absorbent Pad บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่จะดูดซับของเหลวส่วนเกิน เพื่อให้น้ำนะครับได้ไหลกันอย่างต่อเนื่อง โดยการทำงานของชุดตรวจนั้นนะครับ จะเป็นการไหลของสารละลายเป็นหลัก นั่นคือ หนึ่ง เริ่มจากการหยดตัวอย่าง เช่น น้ำเลือด น้ำลาย หรือปัสสาวะ ลงบนแผ่นทดสอบด้านที่เรียกว่า Sample Pad นั่นเองครับ โดยขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการเคลื่อนที่ในแนวข้าง ซึ่งตัวอย่างนะครับจะไหลผ่านแผ่นกระดาษไนโตรเซลลูโลสโดยแรงการดูดซึมของกระดาษ ซึ่งจะพาอนุภาคที่มีแอนติบอดีอยู่ไหลไปตามแผ่นนั่นเองครับ ต่อมาคือการจับตัวของแอนติบอดีและสารเป้าหมายครับ เมื่อสารเป้าหมายในตัวอย่างเจอกับอนุภาคแอนติบอดีเฉพาะที่จับได้ มันจะเกิดการรวมตัวกันในรูปแบบของสารแอนติบอดีต่อสารเป้าหมายครับ หลังจากการรวมตัวของสารต่างๆนะครับ สารเหล่านั้นนะครับจะถูกไหลมาบริเวณที่เรียกว่า T-line และ C-line ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เราติดตั้งแอนติบอดีอีกชนิดหนึ่งเพื่อจับกับสารเป้าหมายในตำแหน่งอื่นๆครับ เมื่อสารประกอบแอนติบอดีและสารเป้าหมายที่ต่อกันไหลมาถึงนะครับ จะถูกดักจับเพื่อให้เกิดสัญญาณสีเป็นแถบสีขึ้นมานั่นเองครับ ในจุดต่อมานะครับ เราจะอธิบายถึงบริเวณที่ทำให้แถบ แอล เอฟ ไอ นั้นสมบูรณ์มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า control line โดยบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่จับกับแอนติบอดีที่ไม่ได้จับกับสารเป้าหมาย เพื่อให้ยืนยันว่าแถบการทดลองของเราทำงานได้อย่างปกติ ตัวอย่างไหลผ่านได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ
และอย่างสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือข้อดีของนวัตกรรมของเราค่ะ หนึ่ง ค่ะ ราคาสามารถจับต้องได้ และ สอง ได้ผลตรวจที่รวดเร็ว ซึ่งในอนาคตนะคะ พวกเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาและต่อยอด เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างมากขึ้น และช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการรักษาค่ะ และพวกเราก็หวังว่าชุดตรวจนี้จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้อย่างทันเวลาและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ